เขาเอาตัวนี้เข้ามาเหรอไอ เกโกะ
ใช่แล้ว
เกโกะเข้ามา
กูเพิ่งรู้เหมือนกันว่าเกมอัปเดตแล้วเว้ย ตรงกลางเลยตรงกลางเลยมีรถไฟด้วยอ่ะคืออะไรอ่ะโอ้โห
คอด เวยอะไรเนี่ย
นอนหลับนอนหลับนั่นต่อต้องรออยู่เฮ้ยรถไฟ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 อ่ะรถไฟ
ไม่ เฮ้ยไอหมูไม่ให้ดู ไม่ให้ดูไม่ให้ดู
เคยปอกแขนเอ้ยเอ้ยเอ้ย จุโก้โอ้ยน้ำมึงจงหลับจงหลับ จงหลับอุ้ยป้องกันได้ได้ไง
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โห
เฮ้ยหลับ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 
ตื่นกูตื่น
นี่เฮ้ยเป็นแหลมแหลมเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอา
เฮ้ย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  มันก็สู้เกียร์โกะวะ
มี skill เดียวเนี่ยนะ
โอ้โดนโอ้ยเหี้ยหลับอีกแล้วเว้ยโคตรเบาเลยเนี่ยโอ้ยอะไรอะไร
เอีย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 
โอ้ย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 
รถไฟบ๊อบรถไฟบ๊อบ
ไปบ๊อบพ่องอ่ะ
อ้าวเหี้ย ไม่กดย้ำไม่กดค้างเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วอ่ะอีกแล้วโอ้ยโอ้ย สู้มึงได้ โอ้ยเหี้ย โอ้ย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 เอา
หลับหลับหลับ
เอาควยควยเหี้ยตีไปแล้วโอ้ย
รอรถไฟบ๊อบ้มา
โอ ยเหี้ย
เฮ้ยมันเวอร์เลยวะ โอ้ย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 
คุยไม่โดน
เนี่ย
เฮ้ยอะไรทำอะไรไม่ได้ไม่
นี่แหละนี่แหละ อุ้ย
เฮ้ยอะไรอะไร
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่แหละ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 
คลิกโอ้โหคลิกไม่ถูกไม่ถูกคลิกไม่ถูก
เอาไอ้เหี้ย จงหลับ
แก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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตามกูมาให้ทันแล้วกัน
ได้เหี้ยโอ้ย เฮ้ยเหี้ยนิดเดียวเว้ย
ว่าจะแล้วว้า
ไอ้เหี้ยนี่เลย
ว้า
ไอ้เหี้ยนี่
โคตรฮาเลย
โอ้ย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 โอ้
นี่เลย
ย แกแก
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยไม่ได้ไม่ได้
ไอ้กูตายเลย
เย้